สวัสดีครับ พบเกษตรหนุ่ม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาขึ้นทะเบียนทางมือถือ ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Farmbook นะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 การติดตั้งแอป เพื่อนๆจะต้องเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ปุ่ม Play Store หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ไปด้านบนสุดนะครับ ก็ไปค้นหาแอปและเกม เราจะต้องเข้าไปกดตรงนี้ แล้วเราเข้าพิมพ์คำว่า FARMBOOK นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดลูกศรข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีแอปพลิเคชัน Farmbook ให้เพื่อนๆทำการกดตรงนี้นะครับ ติดตั้ง ทำการกดไปเลย เพื่อนๆก็รอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆทำการกดเปิดนะครับ ปุ่มนี้เลย หลังจากการติดตั้งและทำการเปิดเรียบร้อย เพื่อนๆเข้าสู่หน้าตาตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเข้าสู่ในขั้นตอนที่ 2 ก็คือ การเข้าใช้แอปพลิเคชัน Farmbook นั่นเอง โดยเพื่อนๆนะครับ จะต้องทำการนำเลขรหัสทะเบียนเกษตรกร 12 หลัก ใส่ใน 2 ช่องตรงนี้นะครับ 1. รหัสทะเบียนเกษตรกร 2. ช่องรหัสผ่าน โดยเพื่อนๆจะต้องนำเลข 12 หลักมากรอกใส่ใน 2 ช่องเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ผมมีวิธีทางลัดนะครับ ก็คือเพื่อนๆทำการกดค้างไว้ หลังจากนั้นก็กดคัดลอก หลังจากนั้นก็ไปช่องของรหัสผ่านนะครับ ทำการกดค้างไว้ มันก็จะขึ้นคำว่าวาง หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นแอปก็จะถามว่าให้อนุญาตการใช้งานหรือไม่นะครับ ผมก็เลือกอนุญาตขณะที่มีการใช้แอปเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่แอป Farmbook เรียบร้อยนะครับ ก็สู่ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็คือของการขึ้นทะเบียนนั่นเอง โดยการขึ้นทะเบียนนะครับจะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ทำการแจ้งปลูก ขั้นตอนที่ 2 ถ่ายรูป ขั้นตอนที่ 3 ติดตามผลและแจ้งปลูกนั่นเองนะครับ โดยวิธีการแรกนะครับ การแจ้งปลูก เพื่อนๆเข้าไปตรงนี้เลย ในส่วนของปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ก็จะมี 3 เมนู แจ้งปลูก ถ่ายภาพแปลงและสำรวจสมาชิกนะครับ เพื่อนๆเข้าไปปุ่มนี้เลย แจ้งปลูกนะครับ โดยการแจ้งปลูกจะต้องแจ้งทำการเกษตรของครัวเรือนหลังปลูกแล้ว 15 วันเท่านั้นนะครับ เมื่อปลูกครบ 15 วัน เพื่อนๆก็สามารถขึ้นทะเบียนได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนๆเข้าไปกลุ่มนี้เลย แจ้งปลูกนะครับ ในการขึ้นทะเบียนทางมือถือเพื่อนๆจะต้องทำการเลือกโฉนดหรือพื้นที่ที่มีประวัติเคยขึ้นทะเบียนที่ผ่านมา หากแปลงใดที่ไม่มีประวัติในตรงนี้เพื่อนๆจะต้องยื่นเอกสารแบบคำร้องที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านนะครับ แต่สำหรับ แปลงที่มีประวัติของปีที่แล้วก็สามารถเลือกแปลงได้เลยแล้วทำการ แจ้งปลูกนะครับ โดยแปลงดังกล่าวตรงนี้นะครับ เป็นแปลงของ คุณพ่อนะครับ ผมก็ทำการเลือกแปลงโฉนด 7099 พื้นที่ 7 ไร่ ซึ่งมี ประวัติการขึ้นทะเบียนเรียบร้อย เพื่อนๆทำการกด ลูกศรด้าน ขวามือนะครับ คือตรงนี้เลย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นประวัตินะครับว่าปีที่ผ่านมาเราปลูกข้าวสายพันธุ์ไหน นะครับ หลังจากนั้นทำการแจ้งปลูกก็กดปุ่มลูกศรด้านขวามืออีกรอบนึงครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการแจ้งปลูกนั่นเอง โดยข้อมูลจะมีทั้งหมดอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 พืชที่ปลูก ส่วนที่ 2 เนื้อที่ปลูก ส่วนที่ 3 ประเภทกิจกรรม โดยเพื่อนๆนะครับจะต้องเข้าไปเมนูของพืชที่ปลูกก่อน อย่างปีแล้วปลูกข้าวนะครับ ปีนี้ผมก็ปลูกข้าว ทำการเลือกหมวดหมู่ แต่ตอนนี้ก็คือปลูกข้าวเหมือนเดิมนะครับ โดยชนิดพันธุ์นะครับ เพื่อนๆทำการกดเข้าไป แล้วปีนี้ผมจะปลูกข้าวเหนียวนะครับ ก็ทำการตกลง หลังจากนั้นก็ระบุสายพันธุ์ ปลูกข้าวกข6นะครับ หลังจากนั้นกดตกลง ส่วนวันปลูกนะครับ เขาก็คำนวณปีล่าสุดนะครับว่าเราขึ้นทะเบียนวันไหน ย้อนไป 15 วัน ซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ กรกฎาคมก็ย้อนไป 15 วันก็เป็นวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ อันนี้คือผมปลูกวันที่ 10 มิถุนา ทำการกดตกลงนะครับ เดือนถูกต้องแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มเข้าไปส่วนของวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ทำการเลือกวันที่เลย วันที่ 10 นะครับ เดือนพฤศจิกายน เพื่อนๆก็เลือกได้เลยครับ กดตกลง ปีพ.ศ. 2553 ส่วนนี้คือสำคัญมากเลยครับ เรื่องของวันปลูกวันเก็บเกี่ยว จะต้องตรงช่วงนะครับ แล้วก็ต้องคาดการณ์วันเก็บเกี่ยวที่ถูกต้องด้วย หลังจากที่กรอกข้อมูลในส่วนที่ 1 พืชที่ปลูกนะครับ เรียบร้อยก็เข้ามาสู่ของ ในส่วนที่2นะครับ เนื้อที่ที่ปลูก นี้ ซึ่งแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ ดังนั้น ปีนี้ก็ปลูก 7 ไร่เหมือนกัน เราก็ไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากนั้นก็มาใส่ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับนะครับ โดยผลผลิตที่ คาดว่าจะได้รับเป็นผลผลิตรวมนะครับนั้นเพื่อจะต้องคำนวณพื้นที่ต่อไร่ก่อน หลังจากนั้นก็มาคูณพื้นที่กับจำนวนไร่นะครับ อย่างเช่นปลูกข้าวเหนียวกข6นะครับ มีผลผลิต 500 กิโลกรัมต่อไร่ หลังนั้นก็ทำการคูณ 7 เข้าไปก็เป็น 3,500 แค่นี้ก็กรอกในส่วนของส่วนที่2นี้แล้วคือเนื้อที่ที่ปลูกนะครับ ต่อไปในส่วนที่3ก็คือประเภทของกิจกรรมนะครับ ซึ่งข้าวจะเป็นประเภทที่ ไม่เป็นเกษตรยั่งยืนนะครับ ผมเพิ่งทำการกดเข้าไป แล้วก็ทำการตกลง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆทำการตรวจสอบข้อมูลอีกรอบหนึ่ง ว่าข้อมูลถูกต้องไหมทั้ง3ส่วนนะครับ พืชที่ปลูก เนื้อที่ที่ปลูก ประเภทกิจกรรม เมื่อทำการตรวจสอบทั้งหมด3ส่วนเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกดแจ้งปลูก หลังจากนั้น ก็จะขึ้นเมนูว่าขอรับรองพื้นที่ข้อมูลดังกล่าวว่าเป็นจริงนะครับ ขอย้ำนะครับ หากแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ถือว่ามีความผิดตามมาตรา 136 และมาตรา 267 แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับ หลังจากนั้นทำการยืนยัน เมื่อยืนยันเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูเรื่องของการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการปลูกข้าวเหนียวเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน เก็บเกี่ยววันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 เพื่อนๆก็ตรวจเช็คว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นกรุณาถ่ายภาพแปลง ซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่ 2 ของเรานั่นเอง แล้วก็สามารถตรวจสอบผลการแจ้งปลูกในเมนูติดตามผล และผลการปรับปรุงนั่นเอง เพื่อนๆก็กดไปเมนูเลยกลับไปหน้าแรกนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการถ่ายรูปแปลง ไปตรงนี้เลยเมนู ถ่ายภาพแปลงนะครับ ก็กดเข้าไป หลังจากนั้นก็เลือกแปลงที่เราขึ้นทะเบียน เมื่อกี้นะครับ ผมเลือกแปลงเมื่อกี้ก็คือปลูกข้าวเหนียวกข6คือแปลงข้างบนส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ จะเห็นกล้องถ่ายรูป อยู่ด้านขวามือนะครับ เป็นสีดำนะครับ ในขอบวงกลมสีดำนั่นเอง แล้วก็ ทำการกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ถ่ายรูปแปลง การถ่ายรูปแปลงนะครับมี2ส่วน เพื่อนๆสามารถใช้กล้องถ่ายรูปหรือแกลเลอรี่ได้นะครับ โดยกล้องถ่ายรูปก็คือการถ่ายรูปแปลงในขณะนั้นเองนะครับ หรือเลือกจากแกลเลอรี่ซึ่งเคยถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อันนี้คือผมเป็นแปลงที่เคยถ่ายเรียบร้อย ก็ทำการกดเมนูแกลเลอรี่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเลือกแปลง ต่อมานะครับ เมื่อทำการเลือกแปลงที่ถูกต้องนะครับ ก็ทำการกดส่งภาพ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆแนบรูปถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขรูปแปลงได้นะครับ รูปภาพนะครับ ก็คือสามารถ มีปุ่มถังขยะก็คือลบภาพนะครับ ก็สามารถลบเราก็สามารถเพิ่มแปลงเพิ่มรูปถ่ายได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเข้าไปสู่หน้าแรกนะครับ กลับไป ต่อไปนะครับก็สู่กระบวนการขั้นที่ 3 แล้วนะครับของการขึ้นทะเบียนก็คือ การติดตามผลการแจ้งปลูกนั่นเอง ก็เพิ่มเข้าไปส่วนของเมนูติดตามผลตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี 3 เมนูผลการปรับปรุง ตรวจสอบแปลงใบรายงานผล นะครับ เพื่อนๆเข้าไปตรงนี้เลย ผลการปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นโชว์ว่าติดตามผลการขึ้นทะเบียนจำนวน 3 แปลง เพื่อนๆทำการกดเข้าไปเลย จากนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นผลของการแจ้งปลูกนะครับ ก็คือแปลงที่เราขึ้นทะเบียนดังกล่าวของโฉนดเลขที่ 799 นะครับเราก็แจ้งปลูกข้าวเหนียวพันธุ์กข6วันปลูกวันเก็บเกี่ยว เนื้อที่ปลูกชัดเจนนะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับ โดยเมนูข้างล่างนะครับ Farmbook หมายถึงว่า ผ่านการขึ้นทะเบียนทาง Farmbook นะครับ โดยแจ้งปลูกเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องรอเจ้าที่ตรวจสอบ หากเพื่อนๆตรวจสอบแล้วข้อมูลผิดพลาดนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้เลย อย่างเช่นจะเปลี่ยนข้อมูลจาก 10 พฤศจิกายน เป็น 20 พฤศจิกายนได้นะครับ ก็ทำไปกดในของปุ่มดินสอคือปุ่มนี้นะครับ เพื่อนทำการกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็มาเปลี่ยนวันที่ เป็นวันที่ 20 นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อย แล้วก็ทำการแก้ไขผลการแจ้งปลูก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แก้ไขเรียบร้อยก็ กลับไปหน้าตรวจสอบข้อมูลอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ จากวันที่ 10 นะครับ ก็กลายเป็นที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นั่นเองนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมได้ทำการยกตัวอย่างของการขึ้นทะเบียนทางมือถือนะครับ ให้กับคุณพ่อนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็ อันนี้ก็ทำงานแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ทำการลบแปลงได้ด้วย โดยเพื่อนๆสังเกตด้าน ขวามือนะครับ ก็คือ ปุ่มถังขยะนะครับ เพราะก็สามารถลบแปลงตัวนี้ได้ เพื่อทำการกดเข้าไป หลังจากนั้นทำการยกเลิกนะครับ แล้วกดยืนยัน แปลงดังกล่าวที่เราขึ้นทะเบียนเมื่อกี้ก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับการขึ้นทะเบียนทางมือถือไม่ยากเลยนะครับ ขอแค่มีประวัติการขึ้นทะเบียนปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทำการแจ้งปลูก นะครับทำการถ่ายภาพแปลงแล้วก็ติดตามผลนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเกษตรหนุ่มเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แต่วันนี้เกษตรหนุ่มขอลาไปก่อน ติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ